สวัสดีครับผมเกิดเกียรติครับผมวันนี้มาตอบคำถามท่านลูกค้านะครับ ที่ถามมาว่าร้อยตารางวาสองแสนอยู่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้ตั้งอยู่หมู่หกครับ ตำบลเขาดินพัฒนาอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีนะครับผม เดี๋ยวพาไปชมนะครับ นี่ครับที่ดินอยู่ตรงนี้ ถนนกว้างนะครับหกเมตรนะครับผมนี่ครับถนนกว้างๆเลย หกเมตรนะครับ ดินดี อากาศก็ดีนะครับ วิวมีเพื่อนบ้าน ท่านไหนที่ อยากจะซื้อเก็บไว้ก่อนนะครับ ก็สามารถมา ดูที่ดินนะครับ เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะครับ ขับรถมาดูก่อนได้ครับ ร้อยตารางวาเราจะแบ่งแค่สองแปลงนะครับ เริ่มจากธงนี้นะครับ ไปด้านหลังก็จะเป็นธงตัวนั้นนะครับ แล้วก็ไปทางนู้น ส่วนตรงกลางเป็นถนนกว้างหกเมตรนะครับ หรือจะเลือกฝั่งนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับเดิมเสาธงนี้ไปด้านหลัง